โอ้ย เอาเสียงลำนำเสียงแคนแทนคำเว้า เอาสำเนาภาษาถิ่น นี่ล่ะคือมรดกของแผ่นดิน หรือเสียงของแผ่นดิน ถิ่นอีสานพื้นบ้าน มีนานเงิน เอิ้นว่าลำ มีนานเอิน เอิ้นว่าลำ โอ้ยน้อง โอ้โอ้โอ้ยเด้อ โอ้ย เฮ้ย เรียนท่านประธานรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประยุกต์ศรีวิไล อธิการบดีมหาวิทยาลัยพร้อมกับแขกทุกๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ วันเดือนหมุนบรรจบครบหนึ่งปีคือวันนี้ ว่าราดีศรีสวัสดิ์มหาวิทยาลัยสารคามน้ำนี้มีสง่าสถาบันการศึกษาขอตอนรับน้องใหม่ ในภาคเรียนการศึกษาปีสองห้าหกห้าจับสองรุ่นควบคู่กัน รุ่นมฤคะ รุ่นมฤคมาศรุ่นที่สิบสองพร้อมเสือดาวรุ่นสิบสามอุปมาคือดังป่ามาพอ นำวังใหญ่ใสเย็นเป็นสายท่านการศึกษาตะกศิลา คือแผ่นดินแดนนี้งามสีสันทั้งใบหน้าทั้งแววตาคนรุ่นใหม่ ทุกชีวิตคือความหวังของเมืองไทย ของเมืองไทยฝากไว้น้ำลู กเต้าผู้มาเข้าสู่สถาน ต่างคนมาจากบ้านเพื่อสร้างทรงอนาคต หวังเจริญงามงดต่อไปภายหน้า การศึกษาคือแนวคำคุณธรรมต้องควบคู่นำความคิดบวกเข้ากับความหูปูทางไหวบอนสิเดิน ส่วนเวลาใช้สี่ปีนั้นก็บ่ได้เนิน นานดอกลูกทนไหว มีวินัยคู่กันยอมผลดีงามแท้พ่อแม่รออยู่ทางบ้าน หาเงินมานำส่ง ความประสงค์คืออยากให้ลูกได้ถึงเป้าโจทย์ที่หมาย สายตาของคุณยายเนียมไปเบิ่งทุกด้านลูกหลานนั่งสาย ลาย แต่งกายสุดสถาบัน แต่งกายสุดสถาบัน คุณยายฉวีวรรณพันธุ ขอเป็นตัวแทนนามสถาบัน ขอขอบคุณ ผู้ที่มีส่วนร่วมรับน้องไม่ได้บายสี ขอขอบพระคุณท่านอธิการบดี คณะผู้บริหาร คณาจารย์บุคลากร นิสิตนักศึกษาทุกๆคนจงเปี่ยมเต็มเด้อสุขล้น เพิ่นจึงว่าของไพ่พ่านจงนี้ขาม มหาวิทยาลัยสารคามน้ำนี่ให้เฮือง เจริญสูงยิ่ง ขึ้นในพื้นแผ่นสยาม ให้สมน้ำห่วงเห็นไว้สมเกียรติ และศักดิ์ศรี ให้สมน้ำหามห่วงไว้ห่วงเห็นไว้ สมเกียรติที่เลี้ยนไป อย่าได้มีพ้อยไพ่สิ่งใดเนื้อมาตอง มองไปใสให้งามล้นด้วยสีสันอย่ามองมน ละเพิ่นจะว่าคุณภาพประชาชน มมส มมสสั่งได้ เอาใจ สู่ แม่นต่อกันโอ้ยสรรสร้างเพื่อแผ่นดิน ศีล ธรรมมี โอ้ยเด้อ โอ้โอ้โอ้ยเด้อ โอ้โอ้ โอ้ย เด้อ